สวัสดีครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกับเรารายการอาจารย์ตุ้ยวิทย์อาร์ต EP ที่103นะฮะ
ครับผม
วันนี้เดี๋ยวเราจะไปชมงานศิลปะ ความสวยงามทั้งภายนอกภายในของโบสถ์แห่งหนึ่งนะฮะที่อยู่ในเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก
อืม
นะฮะซึ่งโบสถ์นี้เขาชื่อเรียกว่า The Church of the Savior on Spilled Blood
ฮะ
นะฮะหรือคนไทยอาจจะรู้จักในชื่อที่เรียกว่าโบสถ์หยดเลือด
อ่าฮะ ฮะ
นะครับถามว่า
Save ไอ้ Savior เนี่ยแปลว่าพระผู้ช่วย
พระผู้ช่วย
Savior นะฮะ
ครับ
of the Spilled Blood นะฮะ
ครับ
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นอีกโบสถ์หนึ่งนะฮะที่ มีความสวยงามด้านสถาปัตยกรรมนะฮะที่มีเป็นเอกลักษณ์ของชื่อรัสเซียนะฮะ
อืม
ซึ่งสาเหตุหลักๆนะฮะเป็นโบสถ์ที่สร้างขึ้นมาเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ที่พระเจ้าซาร์องค์หนึ่งนะฮะชื่อว่าพระเจ้าซาร์อเล็กซานเดอร์ที่2ถูกลอบสังหาร
อืม
ในช่วงปีค.ศ. 1881 นะครับ
อืม
ซึ่งในช่วงเวลานั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เริ่มมีกลุ่มต่อต้านราชวงศ์เกิดขึ้นมาแล้ว
อืมอืม
นะฮะแล้วก็ท่านได้ถูกลอบโดนวางระเบิดนะฮะก็คือได้รับบาดเจ็บจนกระทั่งเสียชีวิตลงนะฮะ
อืม อืม
คือพระเจ้าซาร์อเล็กซานเดอร์ที่2เนี่ย
อืม
คือท่านเนี่ยถือว่าเป็นกษัตริย์ที่ อยู่ในยุคร่วมสมัยเดียวกันกับรัชกาลที่ 5กษัตริย์พระองค์นี้คือท่านก็เป็นกษัตริย์ผู้เลิกทาสเหมือนกัน
อืม อืม
ซึ่งเป็นยุคสมัยร่วมสมัยกันนะฮะ
อืม
แล้วท่านก็ถือว่าจริงๆแล้วท่านพยายามที่อยากจะให้ประชาชนเนี่ย ได้มีแบบ ความทันสมัย
อืมอืม
พัฒนาบ้านเมืองอะไรต่างๆนะฮะใช่จริงๆก็ถือว่าเป็นกษัตริย์ที่แบบถือว่าดีนะฮะ
ใช่เป็นคนดีเป็นคนหัวก้าวหน้า อืมใช่
แล้วก็ใน รุ่นถัดมาเนี่ยก็คือพอหลังจากที่ท่านโดนลอบปลงพระชนม์ไปแล้วเนี่ย
อืมอืม
ก็เป็นรุ่นลูกของท่านที่ขึ้นมาครองราชย์ต่อก็คือชื่อของท่านคือพระเจ้าซาร์อเล็กซานเดอร์ที่3
เออคนนี้ยิ่ง conservative
เข้มเลยเพราะว่า
กลับไปอีก
ก็โกรธนะด้วยความที่
พ่อโดนฆ่า
พ่อตัวเองโดนฆ่านะฮะก็เลยหลังจากนั้นคุมเข้มเรื่องอะไรต่างๆอะไรค่อนข้างที่จะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่
เออ ยิ่ง conflict ยิ่งหนัก
ยิ่งหนักเลยต้องถูกควบคุมด้วยเรื่องความเป็นอิสรภาพอะไรต่างๆนั่นเป็นความคิดนะฮะ
อืม ครับ
แล้วท่านเนี่ยก็ถือว่าเป็นพ่อของพระเจ้าซาร์องค์สุดท้าย
เออ
ก็คือพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่ 2นะครับนี่คือเรียงลำดับมานะครับแต่ความสวยงามของโบสถ์แห่งนี้ด้วยความที่มีลักษณะที่เป็น
ครับผม ครับ
โดมที่มีสีสันนะครับที่มีสไตล์คล้ายๆเหมือนกับแบบ
อืม เบซิลป่ะ
โบสถ์เซนต์บาซิลคล้ายๆกัน
เหมือนจะจำลองมา
แล้วก็กลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์อย่างหนึ่งนะฮะที่ทำให้คนเนี่ยจดจำได้เป็นอย่างดีนะฮะ
ครับ ภายในเนาะก็อย่างที่บอกรัสเซียเนี่ยก็จะเป็น กรีกออร์โธดอกซ์นะฮะแต่ว่าที่นี่ก็ประดับประดาเยอะแยะไปหมดเลยก็ยังมีเราจะเห็นตามเสา
ครับ ครับ
ตามจุดต่างๆก็จะเป็น paint แบบสไตล์กรีกออร์โธดอกซ์นะฮะแต่ก็จะมีทองมาเรืองมาเรืองเลยนะฮะและ
ฮะ
arch โค้งนะฮะโดยเฉพาะข้างหน้าเนี่ยนะฮะก็น่าสนใจอย่าลืมรัสเซียเนี่ยมันจะมีโดมที่ป่องๆจะคล้ายๆแขกหน่อย แล้วเราเชื่อว่าต้นแบบไกลๆเลยอาจจะมาจากอากิโซเฟียนะแล้วก็มาดัดแปลงแต่มันก็จะมีความคล้ายแขกตรงที่มันป่องๆนะครับ
ครับ
แล้วก็มีพื้นหินอ่อนที่สวยมากนะฮะก็ประดับประดาโดยเฉพาะไอคอนที่อยู่ตามเสาคือกรีกออร์โธดอกซ์เนี่ยเขาไม่มีรูปเคารพไม่จะต่างกับกอธิกกอธิกก็จะเป็นรูปออกมาเลย
ครับ
รูป นักบุญรูปอะไรปั้นออกมาใช่ไหมอย่างโปรเตสแตนต์ คัดค้านโปรเตสแตนต์เอาออกนะฮะ
ครับ
กลุ่มที่เป็นคาทอลิกที่เป็นบาโรกก็ใช้ painting นะฮะเหมือนกับตอนที่ได้ไปดูที่โรมหลายหลายโบสถ์ในโบสถ์บาโรกก็ใช้ painting
ครับ
แต่ส่วน กรีกออร์โธดอกซ์นี่ก็วาดบนกำแพงเลยไม่ใช่ painting แปะแต่วาดไปบนเสาบนกำแพงวาดถึงเพดานเลยนะฮะอันนี้ก็ยังเก็บลักษณะที่เป็นกรีกออร์โธดอกซ์ชัดเจนว่านักบุญต่างๆนะครับเนี่ยนะฮะยิบยับนะฮะรายละเอียดส่วนตัวเนี่ยชอบภายในมากกว่าภายนอกเพราะภายนอกเนี่ยไปชอบไอ้เซนต์เบซิล
ครับ
ไอ้ที่ มอสโก
ครับ
นะฮะแต่ภายในเนี่ยในนี้ถือว่าสวยมากนะครับถือว่าสวยมากแล้วก็ข้าง ภายนอกเนี่ยอีกอันหนึ่งที่เด่นก็อย่างที่บอกว่าเป็นโค้งที่คล้ายๆเวเนเชียนเป็นโค้งที่คล้ายๆคล้ายๆโค้งแขกป่องๆและมีแหลมนะฮะนี่เป็นลักษณะเด่น
ได้ใช้อิทธิพลจากพวกไบแซนไทน์มาพอสมควรนะฮะ
ฮะก็นะฮะถูกต้องฮะนะที่บนใบสุดท้ายนะครับ
คือโบสถ์เนี่ยสร้างในช่วงคศ 1883 นะฮะใช้เวลาสร้าง
อืม
24 ปี
อืมนานเลย
นะครับก็มาสร้างคือเริ่มสร้างในยุคสมัยของพระเจ้าซาร์อเล็กซานเดอร์ที่ 3นะฮะแล้วก็มาสร้างเสร็จจริงๆเนี่ยในยุคสมัยของพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่2ในปีคศ
เออ อ๋อ
1907 นะฮะ
นานเหมือนกัน
ครับ
ก็เป็นบทที่ต้องไปดูเลย
ครับ
มีทั้งประวัติศาสตร์เรื่องราวเบื้องหลัง
แล้วก็ความสวยงาม
ความสวยงามด้วยนะครับก็ไปกับผม
นะครับ ครับ
ปลายเดือนกันยา
ครับ
ต้นเดือนตุลานะครับทริปที่เจาะลึกประวัติศาสตร์ศิลป์ของรัสเซีย
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ